ว้าวน่าทานจังเลยอู้ยไก่ทอดพี่ตังครั้งแรก น่าอร่อยครับทุกคนวันนี้น้องมีตังนะครับจะมาทำไก่ทอดนะครับ ชุบแป้งทอดนะโดยใช้แป้งสำเร็จรูปนะครับ ทำให้น้องทิชากินนะครับวันนี้พี่ตังจะโชว์ฝีมือการทำอาหารโอเคนิชาจะกินไหมคะ กินโอเคนะนั่นแหละ โอเค ระวัง เออนั่นแหละเฮ้ยสุดยอดระวังมือด้วยนะ ระวังมือมือนะลูกโอเคตามใจชอบตัวเองเลยตัวเองชอบ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นตามนั้นเลย อันนี้ล่ะอันนี้ทำไมมันใหญ่จัง
อันไหน
เนี่ยไอ้พวกนี้นะเอามาหั่นอีก โอเคเอามาใส่นี่ ไหม เนี่ยอันที่หั่นเสร็จแล้วเอามาใส่ในจานโอเคนะ เออประมาณนี้แหละให้ให้มันพอดีคำ ไก่ทอดกรอบ
ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่เอซี
อะไรทำอะไร ไก่เคไก่ทอด
ไก่ทอด
เค เอฟ ซี ใช่ไหมใส่แป้งชุบว้าวนิชา นิชาจะได้กินไก่ เค เอฟ ซี แล้วพี่ตังจะทำให้กินแล้วค่ะขอบคุณค่ะดิ
ใส่เป๊กซุปด้วย
อะไรนะ
ใส่เป๊กซุปด้วย
ใส่แป้งชุบด้วยโอเคเดี๋ยวพี่ตังจะทำให้กินนะวันนี้เชฟตัง ทำครั้งแรกนะไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า <laughs> หรือจะไหม้หรือเปล่านะเชฟตังว่านิชาลงมาโอเคเอาไปล้างก่อนหลังจากทำเสร็จแล้วมาล้าง นี่ อุ้ยเปิดน้ำแรงเกิน พอละไม่เอาใส่นี่เลยลูก ใส่เลยใส่เลย เออ ล้างล้างให้สะอาดเลยโอเค ล้างนะ มันเป็นไก่ทอดสูตรเชฟตังนี้ก็ ล้างสะอาดแล้วทีนี้วิธีการต่อไปก็คือจะใช้แป้งสำเร็จรูปเลยนะ อ่ะ เนี่ยครับ แป้ง ไหม ตัดเออตัดก่อนอ่ะตัด ตัดนะครับ เทหมดเลยลูกเทหมดเลยใส่หมดเลยอันนี้เป็น แป้งทอดกรอบสำเร็จรูปนะ ใส่หมดเลยลูก ใส่หมดเลยเทใส่หมดเลยเออเทใส่หมดเลย เทหมดเลยครับอันนี้ทำกินเองได้นะเด็กๆอันนี้น้องก็ทำครั้งแรก ใส่หมดเลยลูกหมดหรือยัง หมดแล้วเอาเอามือคลุกเคล้าครับคลุกเคล้า เออนั่นแหละแล้วก็ไป เดี๋ยวลูกโอ้นี่ชายจะทำอย่างนั้นเออนั่นแหละลูกให้ให้มันคลุกให้มันเข้ากันให้หมดคลุกอีก ทำไปเรื่อยๆยังไงอันข้างๆเนี่ยมันยังไม่หมดเลย
เปิดตรงนั้นจะเปิดไม่ออก
อืม ตรงนี้เปิดตรงนี้นี่เปิดถังแก๊สหรือยังอ่ะโอเคเปิดแล้วลูกมา กด นี่เออ กดนี้กดอย่างนี้นี่กดดันเข้าไปครั้งหนึ่ง ติดละ ติดละแค่นั้นแหละพอละ อ่าโอเค ใส่อีกลูกใส่อีก
ใช้เยอะเลย
ใส่เยอะๆเลย อะไรลูกอืม
เจ๊เจ๊
รอให้มันเดือด
ต้องมีอันที่ขีบมา
นิชาถอยไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ไม่ใส่ที่คีบเราเอานี่แหละลูก เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน รอแป๊บหนึ่ง วิ่งหนีทำไม
ถ้าพ่อของไปวิ่ง
เอ๊ะ อ่าเดือดเริ่มเดือดแล้ว
ใส่ได้เหรอ
ไก่ใส่เลยไก่ใส่ เออนั่นแหละ วางลงเบาๆไม่ไม่ต้องโยนอ่ะหยิบไปหยิบไปหยิบใส่อีกใส่อีก ให้มันมันจะติดอย่าเพิ่งใส่อีก หยิบไปลูก หยิบใส่เยอะเลย เดี๋ยวไปใส่อีกเออ
เทลงได้ไหม
มันเยอะเกินไปหยิบอีก คนทอดก็กลัว ไหน ไงดิ ก็เขี่ยตัวนี้ออกนี่เขาจะบอก นี่เขี่ยตัวนี้ออกนี่ เป็นอย่างนี้อันนี้พี่ตังทำก็เป็นจะเป็นอย่างนี้เลย อืมปัดทีนี้ก็รอ นะครับประมาณนี้เลยพี่ตัง
ร้อนเลย
เอามือจับด้วยลูกเออจับอะไรเงี้ยเออค่อยๆพลิก เอองั้นแหละ เออเอามือจับดิเอามือจับกระทะด้วยข้างหนึ่งจับไว้เออ เออนั่นแหละอืม ได้ไหม อืม นี่แหละหัดทำเองวันหลังจะได้ทำกับข้าวเป็นนะโตขึ้น อืม ต้องหัดทำตั้งแต่เด็กๆนี่แหละโอเค โอเค อย่างเลยอืม ได้ไหมใกล้สุกหรือยัง เออเอามือเอามือจับให้ด้วยเออค่อยๆพลิกเอองั้นแหละ เดี๋ยวรอก่อน ไม่ต้องพลิกบ่อยก็ได้ ไป เอาสุกหรือยังเอาดูดู
ถูกแล้ว
สุกหรือยังเออเหลืองนะเอาปิด ปิดแก๊ส โอเคเรามาปิดถังแก๊สด้วยมาปิดถังแก๊สก่อนปิดถังแก๊สหมุนทางไหน หมุนมาทางนี้ จะกลัวอะไรถังแก๊สโอ้ย นั่นหรือยัง
ไม่รู้
โอเค โอเคนั่นแล้วโอเคทีนี้ตัก
ทำไมมันยังฟูฟูอยู่เลย
เอาก็ปิดแล้วไงนี่ไงอ่ะตักตักใส่นี่ ถ้ากลัวนะถ้าถ้ากลัวมันมันอย่างนี้วันนี้พ่อจะบอกจับเอามือจับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูก เอาอย่างนี้ตักแบบนี้ก็ได้ ยก ยกอันนี้ลงมาข้างล่าง ทำไมเอาเอาเอาอันนั้นมาใส่ นี่มาถ้ากลัวแบบกระเด็นเอองั้นแหละ ตักใส่อืม ถ้ากลัวแบบนี้อ่าตักใส่โอเค เออ เดี๋ยวก่อน ไม่มีทิชชู่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็พักทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งนาทีนะ ให้แบบ น้ำมันมัน อันนี้ก่อน ว้าวน่าทานจังเลยอู้ยไก่ทอดพี่ตังครั้งแรก น่าอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ทอดพี่ตังครั้งแรกโอ้ อ่ะกินเลยลูก กินเลยค่ะเออกินเลยค่ะอืมอร่อยไหม โอ้พี่ตังทำไมทำ อืมน่าอร่อยมากเลย
นี่กินมันทำมันไม่เหมือนแล้วเชื่อเหรอนะบาย
อร่อยไหม อืมนี่เลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยเหมือนน้ำปลาเลย
ใครเป็นคนทำพี่ตังนะนี่ ใช่ไหมโอ้ฝีมือตัวเอง อืมจิ้มอันนี้จิ้มจิ้มน้ำพริกด้วยลูก จิ้มไหม อร่อยไหมลูกอืมกินเลยค่ะสายกินเลยโอ้พี่ตังกิน อืม เป็นไงครับเป็นไงครับ อร่อยไหมทำหน้าทำหน้าดีๆหน่อยอร่อยไหมของตัวเองทำ
อร่อย
อร่อยเออนิชาล่ะ อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยโอ้ ทำไง ทำมือยังไงอร่อยทำมือยังไง เยี่ยมเออเดี๋ยววันหลังวันหลังนี้พี่ตังจะทำอะไรให้นิชากินอีก ทำเมนูอะไร
ไข่ดาวไข่
ไม่รู้เรื่องกิน
ไข่ดาว
ดาว
ไหม
ลูกชิ้นเหรอ โอ้เดี๋ยวให้พี่ตังทอดลูกชิ้นให้กินวันหลัง
เอาน้องชิ้นพักดอก
โอเคป๊าป๊าขอชิมดูหน่อยนะพี่ตังทำอร่อยไหม เนี่ยนะครับ จิ้มน้ำจิ้ม
กินไหม
เสียงโคตรกรอบ
อืม กรอบอยู่นะอร่อยอยู่อืม ยอด อืมกินเลยค่ะพี่ชาใส่ข้าวด้วยค่ะ
ข้าวด้วย
ใส่ข้าวด้วยอืมพี่ตังเลี้ยงน้อง วันถัดไปพี่ตังก็ทำให้น้องกินอีกนะ โอเคไหม อืม ไหนดูสิ สิอืมน่าอร่อยจังเลย อือ <laughs> ทำไมมือนิชาเป็นแบบนั้น <laughs> กินดีๆค่ะ
กินดีๆใช้ช้อนอยากกิน
อืมใช้ช้อนเหมือนพี่ตังอ่ะเห็นไหมพี่ตังใช้ช้อน
อยากกินมูมาม
อืม โอเคสำหรับวันนี้ก็ น้องๆก็ได้หัดทำกับข้าวเองนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้น้องๆทำเองก็ต้องให้ผู้ปกครองควบคุมแล้วก็อยู่ด้วยนะครับเผื่อน้ำมันกระเด็นแล้วก็ ไฟนะครับเรื่องของไฟเนาะต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับถ้าจะให้น้องทำกับข้าวนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิป ของน้องๆนะครับน้องมาตังกับน้องทิชานะครับทำกับข้าวกินเองนะวันนี้หัดทำนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตโตขึ้นจะได้ทำกับข้าวทำอะไรเป็นนะครับ เพื่อให้เด็กฝึก การเอาตัวรอดนะครับการใช้ชีวิตการทำกับข้าวทำอาหารนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับและ พวกเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับลูกสวัสดีครับนิชาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยววันหลังพี่ตังกับนิชาจะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวเมนูง่ายๆนะครับของเด็กๆครับผมขอบคุณครับ